นักเรียนได้รับรางวัล หนึ่ง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน และ หนึ่ง เหรียญทองแดง ในการแข่งขันคณิตศาสตร์นานาชาติ ประเทศอินโดนีเซีย นักเรียนได้รับรางวัล หนึ่ง เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง ในการแข่งขันคณิตศาสตร์นานาชาติประเทศสิงคโปร์กลุ่มตัวบ่งชี้ มาตรการส่งเสริม ประกอบด้วย สอง ตัวบ่งชี้ มาตรฐานที่ หนึ่ง ว่าด้วยผลการจัดการศึกษา หนึ่ง ตัวบ่งชี้ มาตรฐานที่ สอง ว่าด้วยการบริหารจัดการศึกษา หนึ่ง ตัวบ่งชี้ มีข้อมูลปรากฏดังนี้ ตัวบ่งชี้ที่ สิบเอ็ด ผลของการดำเนินงาน โครงการพิเศษ เพื่อส่งเสริมบทบาทของสถานศึกษา โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยได้รับการอบรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมอย่างต่อเนื่อง ได้ร่วมกิจกรรมชุมชนในวันสำคัญทางศาสนา ได้มีจิตอาสาในการให้การอนุเคราะห์ผู้ด้อยโอกาส ได้ปฏิบัติกิจกรรมรณรงค์การประหยัดและเก็บออมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ นักเรียนร้อยละเก้าสิบเข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมห้องสมุดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมเวทีวิชาการ กิจกรรมแข่งขันทางวิชาการ กิจกรรมซ่อมเสริม โครงการหนึ่งผลิตภัณฑ์ หนึ่งระดับชั้นเรียน นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อย มีทักษะกระบวนการทำงานที่เป็นระบบ รู้จักคิดวิเคราะห์วางแผนจากการปฏิบัติงาน มีเจตคติที่ดีต่อการประกอบอาชีพสุจริต มีความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้การใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น การมีส่วนร่วมกับสังคม ชุมชน การสืบสานและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม โครงการส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนเครือข่ายร้อยละหนึ่งร้อยมาร่วมงานและจัดแสดงนิทรรศการผลงานของนักเรียน ร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ระดับปฐมวัย โครงการศูนย์เด็กประถมวัยต้นแบบ โครงการกิจกรรมสามขอ เข้าคิว ขอบคุณ ขอโทษ โครงการแหล่งเรียนรู้ ตัวบ่งชี้ที่ สิบสอง ผลการส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษาเพื่อยกระดับมาตรฐาน รักษามาตรฐาน และพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ เพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางการปฏิรูปการศึกษา ระดับสถานศึกษา หนึ่ง ผ่านการติดตามประเมินการดำรงรักษาสภาพสถานศึกษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่โรงเรียนได้รับรางวัลพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สอง ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงระดับประถมศึกษาการนำเสนอผลงานโรงเรียนมาตรฐานสากลสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม ได้รับรางวัลเหรียญทองจากการรับรองมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบสาม สี่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ส่งผลงานบ้านคนดีศรีอนุบาล ห้า รางวัลดีเด่น การประกวดวิธีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทการบริหารการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง หก รางวัลดีเด่น การประกวดวิธีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทการบริหารจัดการหลักสูตร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง เจ็ด รางวัลดีเด่น การจัดการเรียนการสอน ระดับปฐมวัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ระดับครูและบุคลากร หนึ่ง นางสุพิชชาทแพงพันธ์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับประถมศึกษา การนำเสนอผลการพัฒนานวัตกรรม การจัดกระบวนการเรียนรู้ของครู สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Towards World Class Education สอง นางคณิษฐากุลกานนท์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ การตัดสินผลงานเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ครูผู้สอนวิชาหลัก สาม นางสุมนทิพย์อัมพาผล ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ การตัดสินผลงานเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ครูผู้สอนวิชาหลัก สี่ นางอุดมลักษณ์บุญซ้าย ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ห้า นางอุดมลักษณ์บุญซ้าย ครูดีเด่นวิทยาศาสตร์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หก นางดาราวิจักษณบุญ ครูและบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เจ็ด นางปริชาติพองพรหม ครูและบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แปด นายอนุภาพบุญซ้าย ครูดีเด่นคณิตศาสตร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เก้า นางวันวิมลพลศักดิ์ ครูดีในดวงใจ ระดับปฐมวัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สิบ นางเพชรปานีอินทรพานิช ครูวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ สาขาวิทยาศาสตร์ สำนักมาตรฐานการจัดการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สิบเอ็ด นางวันวิมลพลศักดิ์ ครูดีเด่น ระดับปฐมวัย สำนักงานครุสภา ปีการศึกษา สอง พันห้าร้อยห้าสิบสาม สิบสอง นางปิยดาแก้วเวียงเดช ครูประถมวัยดีเด่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สิบสาม นางสาววรนาถพรหมสาขาณสกลนคร เสนอผลงานระดับชาติ Best Practice งานมหกรรมวิชาการ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอนแก่น สิบสี่ นางประเทืองสุภาสร เสนอผลงานระดับชาติ Best Practice งานมหกรรมวิชาการ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบห้า นางวันวิมลพลศักดิ์ เสนอผลงานระดับชาติ Best Practice งานมหกรรมวิชาการ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระดับนักเรียน หนึ่ง เด็กชายภาสพลอุรานกุล ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ประเภทบุคคล รางวัลเหรียญทองแดง ประเภททีม การแข่งขันคณิตศาสตร์ ระหว่างประเทศ ระดับประถมศึกษา ไอ เอ็ม ซี ณ สาธารณรัฐเกาหลีใต้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สอง เด็กชายนนท์ กังวานธีรวัฒน์ รางวัลเหรียญเงิน ระดับประถมศึกษาปีที่สี่เด็กหญิงอิงบนธีรัตนันท์ รางวัลเหรียญทองแดง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โครงการประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ที เอ็ม อี สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท ร่วมมือกับ Korea Education Report and Evaluation Institute เคเล สาม เด็กชายนนท์ กังวานธีรวัฒน์ รางวัลเหรียญทอง เด็กหญิงอิงบุญธีรัตนันท์ รางวัลเหรียญเงิน เด็กชายสุวพัฒน์เชี่ยวชาญวัฒนา รางวัลเหรียญเงิน การสอบแข่งขันทางวิชาการระดับประเทศ คณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษา สี่ เด็กชายนนท์ กังวานธีรวัฒน์ รางวัลเหรียญเงิน คณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึง หก โครงการพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สสวท ห้า การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุดรธานี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับรางวัล สิบห้า เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง หก การแข่งขันทักษะทางวิชาการ โรงเรียน World Class ได้รับ เก้า เหรียญทอง เจ็ด เด็กชายนนท์กังวานธีรวัฒน์ รางวัล สอง เหรียญเงิน และ หนึ่ง เหรียญทองแดง จากการแข่งขันคณิตศาสตร์ระหว่างประเทศ ระดับประถมศึกษา ไอ เอ็ม ซี สองพันสิบเอ็ด ณ สาธารณรัฐอินโดนีเซีย แปด เด็กชายนนท์กังวานธีรวัฒน์ รางวัล หนึ่ง เหรียญเงิน การแข่งขันโครงการคณิตศาสตร์นานาชาติ ประเทศสิงคโปร์ ระหว่างวันที่ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เก้า ได้รับรางวัล โอลิมปิกหุ่นยนต์ สนามชิงแชมป์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำหรับการรายงานคุณภาพการจัดการศึกษา โรงเรียนอนุบาลสกลนคร ขออนุญาตนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ